องค์การเภสัชกรรมเนี่ยเขาเปิดขายชุดตรวจ ATK วันนี้เป็นวันแรกก็ ขายราคาประมาณสัก 35 บาทเขาบอกอย่างนั้นแต่เปิดขายช่องทางออนไลน์เป็นวันแรกระบบก็ขัดข้องเลยนะเขาบอกหลายคนเนี่ยบ่นโอดครวญเข้าไม่ได้จากกรณีที่องค์การเภสัชกรรมเนี่ยประกาศขายชุดตรวจ ATK ผ่านทางโลกออนไลน์ในราคาชุดละ 35 บาทวันนี้เนี่ยเริ่มเป็นวันที่ 1 หรือวันแรกผ่านทางเว็บไซต์จากการตรวจสอบเวลาประมาณสัก 9:30 น.ไม่สามารถใช้การได้แต่อย่างใดโดยเมื่อเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์แล้วเนี่ยนะเมื่อกดคำสั่งซื้อชุดตรวจ ATK มันก็จะขึ้นหน้านะให้ท่านผู้ชมเนี่ยกรอกเลขประจำตัว 13 หลักเมื่อระบุเลขบัตรประชาชนเสร็จปุ๊บตึ๊ดๆๆพิมพ์เสร็จ มันไม่สามารถกดยืนยันได้เขาบอกอย่างนั้นก่อนที่จะพบว่าระบบขัดข้องคือคนใช้เยอะเข้าใจว่าคนใช้เยอะเพราะฉะนั้นการเตรียมตัวเนี่ยระบบเซิร์ฟเวอร์อะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่พอหรือเปล่าจบข่าวเรื่องนี้ก่อนนะบอกไว้ก่อนขอบ่นนิดนึงการบริหารจัดการเนี่ยผมว่ามันมีวิธีที่มันง่ายกว่านี้เยอะแยะรถยนต์เนี่ย โยนไปสิตามรถตามแบบร้านขายยาต่างๆเนี่ยคือวางไปเลยให้มันทั่วถึงคือถามว่ากดสั่งออนไลน์ไปเสร็จปุ๊บเนี่ยงานหลังบ้านเนี่ยงานหลังบ้านไม่ว่าจะเป็นการแพ็คการอะไรหลายๆอย่างเนี่ยมันพอหรือเปล่าคือถ้าระบบหลังบ้านไม่พร้อมหน้าบ้านไม่พร้อมก็ชิบหายหมดแล้วจบไม่ต้องทำอะไรกันแต่ถ้าสมมุติเนี่ย ร้านขายยาร้านนี้เอาไปขายเท่านี้ร้านนี้เอาไปเท่านี้คนสามารถเดินไปได้ทั่วเลยสามารถซื้อได้เข้าถึงเลยได้ตรวจเลยรถพุ่มพวงอ่ะขายแม่งชุดตรวจ ATK อย่างเดียวมาสมาร์ทการ์ดเสียบปึ๊บเข้าไปนะ Wi-Fi ในรถกูมีกูก็เสียบปึ๊บโอเคมึงเอาไป3ชุด3ชุด2ชุดอะไรก็ว่ากันไปไอคนนี้ซื้อแล้วเอามึงซื้อไม่ได้แล้วมึงกลับไปก็ว่ากันไปก็มันก็มีอยู่แค่นี้คือมันไม่เห็นจะต้องเป็นเรื่องยากเย็นแสนเข็ญอะไรเลยก็แค่การจำหน่ายชุดตรวจ ATK ในราคาถูกเนี่ยแล้วก็จำหน่ายแค่หยิมนึงจริงๆอ่ะมันควรจะต้องจำหน่ายในราคาที่ถูกแล้วก็ ให้มันทั่วถึงประเทศอื่นบ้านอื่นเขาแจกฟรีนะจ๊ะมีแต่บ้านเราเนี่ยแหละที่ซื้อกระเฮียนกระหือรือหาสตุ้งสตังกันนะหาชุดตรวจ ATK กันพอหากันเยอะๆแม่งขึ้นเสร็จแม่งคุมราคาไม่ได้ขาดตลาดจบ มันก็มีอยู่แค่นี้วนลูปอยู่ประมาณนี้จริงๆคือไม่ได้แบบอยากจะด่านะแต่คือมันคือสิ่งที่มันควรแก้แล้วมันก็น่าจะเป็นไปอย่างนั้นการบริหารจัดการเรื่องนี้เนี่ยต้องจัดลำดับความสำคัญก่อนอันไหนมันมาก่อนอันไหนมันมาหลังเรามีคนดูแลหลายๆกระทรวงเนี่ยก็แบ่งหน้าที่กันไปทำว่าทำอะไรโฟกัสที่มันแบบจริงๆจังๆที่มันจะสามารถแก้ไขปัญหาให้ได้ก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยมันควรจะต้องแก้ให้ตรงจุดคันหัวไม่ใช่ไปเกาขามันก็ไม่หายคันเพราะฉะนั้นคันตรงไหนเกาตรงนั้นขอบคุณครับ